สวัสดีครับ วันนี้พี่นนท์จะมาสอนพับจรวดค้างคาว จรวดค้างคาวนะครับ ขั้นตอนแรกก็พับครึ่งก่อนเลย ก็รีดนะครับ อ่า เสร็จแล้วแล้วก็ออกมา แล้วก็พับเข้าแบบนี้ตรงตามขีดที่เราพับไว้เมื่อกี้นะครับ อ่า พับเข้าตามขีดแล้วก็รีดเลย ทั้งสองข้างเหมือนกันนะ อ่ะ กลับด้านหน่อย พี่นนท์ถนัดขวานะ พี่นนท์เลยกลับด้านนะ แล้วก็รีดแบบนี้นะครับ ใครถนัดซ้ายถนัดขวาก็ไม่ต้องกลับด้านก็ได้นะครับ พอได้แบบนี้แล้ว แล้วก็กลับ กลับให้หลังชนกันแบบนี้นะครับ แล้วก็รีดนะ พอได้ที่แล้วก็รีดเลย จรวดค้างคาวนะครับ มันก็เล่นลมสนุกดีนะครับ มันจะบินขึ้นบินลงเล่นลมไปเรื่อยๆนะครับ บินขึ้นบินลงนะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปก็พับแบบนี้นะ อ่ะ เราก็เล็งหัวให้ได้ก่อนนะครับ ให้มันเป็นชนเหลี่ยมที่สุดนะ ให้มันชนเหลี่ยมที่สุดนะ อ่ะ พี่นนท์ก็เล็งอยู่หลายรอบนะ กว่าจะได้นะ ก็เล็งเล็งเล็ง อ่ะ พอมันได้เหลี่ยมทั้งสองข้างแล้วก็รีดนะครับ อ่า แบบนี้นะ มันก็จะได้เหลี่ยมมันพอดี เหลี่ยมบนกับเหลี่ยมล่างชนกันนะ ซ้ายขวานะ อ่ะ กลับด้านมาครับ พับเหมือนกันเลย พับไปรอยเหมือนตามรอยกันเลยนะ ตามรอยอีกอันหนึ่งอ่ะ อ่ะ แบบนี้นะครับ อ่ะ เล็งให้ดีนะ เล็งให้ดีนะครับ แล้วก็รีด พอได้ได้ที่แล้วก็ค่อยรีดนะครับ อ่ะ น้องๆลองพับเอาไปเล่นกันดูนะครับ พี่ว่ามันล่อนลมสนุกดีนะ บินขึ้นบินลง พอขั้นตอนนี้ก็พับหัวนะครับ พับหัวแบบนี้เลย ตามๆได้เลยนะครับ นี่ก็รีด อีกด้านหนึ่งก็พับเหมือนกันนะ โอเค พับแบบนี้เลย แล้วก็รีดให้ดีนะครับ พอเสร็จแล้ว ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะ เอาอันนี้วางข้างบนนะครับ แล้วก็พับหัวลงมา พับหัวลงมาจนสุดนะครับ เนี่ย จนสุดนี่เลย จนสุดขีดนะ ปึ๊บ แล้วก็ค่อยรีดนะ จับหัวไว้ด้วยนะครับ จับหัวด้านล่างไว้ด้วยนะ รีด รีด อ่ะ รีดไป พอรีดเสร็จนะ เราก็พับไปเนี้ยนะ หัวสามเหลี่ยมชนกับไอ้นี่พอดีนะ อ่ะ ชนกับสามเหลี่ยมหัวพอดีนะครับ แบบนี้นะ ทั้งสองด้านนะครับ ทั้งซ้ายขวานะ อ่ะ แบบนี้เลย อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ได้สอง ได้สองข้างแล้วนะ พอได้สองข้างแล้วขั้นตอนต่อไปก็เอาหัวพับขึ้นนะครับ แบบนี้นะ อ่า หัวพับขึ้น อ่า เพื่อล็อกด้านข้างไว้ด้วยนะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็รีดนะครับ อ่า รีดให้ดี โอเค ขั้นตอนต่อไปปุ๊บ พับหัวเข้าอีกรอบนึง พับหัวเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ กลับด้านมาแล้ว แล้วก็พับหัวเข้าแบบนี้ อ่ะ อันนี้ก็ใกล้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ใกล้จะจบแล้ว ใกล้จะได้จรวดค้างคาวของเราแล้ว บินขึ้นบินลงเล่นลมไปเรื่อยๆ แล้วก็รีดนะ ขั้นตอนนี้ก็พับปีกนะครับ ทั้ง ทั้งสองข้างนะ ให้เท่ากันนะครับ ให้เท่ากันนะ อ่า พับลงแล้วก็รีดนะ ซ้ายขวานะครับ พับแบบนี้เลย รีด แบบนี้นะครับ แล้วก็เรา ขั้นตอนสุดท้ายเราพับปีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันเล่นลมได้เรื่อยๆนะ พับปีกขึ้นนิดหน่อยแบบนี้นะ ทั้งสองข้างนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องบินค้างคาวเรา บินขึ้นบินลงเล่นลมไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ